สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ที่ลอนดอนมี snow ด้วยนะคะ เห็นไหมนี่อุ้ยครั้งแรกเลยนะคะ ที่เจอหิมะ เห็นไหมคะ อุ้ยขาวไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ไม่คิดว่าจะเจอหิมะที่นี่ด้วยเห็นไหมคะเนี่ย โอ้ยดีใจ เคยเห็นแต่ในทีวีค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะโอ้เห็นไหมคะขาวไปหมดเลยเห็นเขาบอกว่าที่ลอนดอนส่วนมากถ้าหนาวมากก็ไม่เคยมีหิมะตกแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจริงไหม แต่ว่าเคยมาที่นี่2 ปีแล้วก็ยังไม่เห็นตก มีครั้งนี้ค่ะที่ตก หิมะตกแล้ว เห็นไหมคะ ขาวไปหมดเลยบ๊ายบาย